มีเตียงว่าแคะตรงไหนบ้างของเรา
ไม่บอกว่า เนี่ย
บอกแล้วเขาได้ตรงนี้
โอ้ ดอกกำลังน่ากินหมู ดูก้านครับ ยังยาวอะ หัก งั้นหักหมดเลย
ก็มันหักขาเนี่ย รากมันหักดัดไง เห็นไหมเนี่ย
รากไม้ เบานี้ก่อน
เนี่ย รอยกบอะ ไหนวะ
นี่ ใช่ปะ
ไม่ใช่ อ่ะ แล้วพ่อไปได้ตรงไหนวะ
ก็บอกเขาว่าแปลงยายเชิญ ยายชวนตรง
มันจะแคะยังไงวะเนี่ย
ขึ้นในตอไม้ครับ
ลบคลิปก่อนดิ จะร่วนก็ไม่ร่วน กลายเป็นดินเหนียวไงไม่รู้
ก็ตรงนี้มันปลวกนะ เป็นมาแม่งเห็ดเริ่มขึ้นดีแล้วแถบลาดเรา ขึ้นช้าเขาจะขึ้นดีเลย
ไปไงวะเนี่ย
ค่อยแซะเนาะ ไม่ต้องลึกมากนะ ตอไม้
มันตอไม้จะไปไงแค่นั้น
แล้วเท่าไหร่ครับ อันนี้ผ่ากอไม้มาแล้วครับนี่ ตอไม้ โอ้โห โอ้โห ก้านครับ เห็ดต้องได้อย่างนี้ถึงจะได้น้ำหนักนะ โผล่ขึ้นมาประมาณนี้ ตรงนี้ถึงเบ้าครับ
แค่นี้ก่อนนะ ราก จะไปไงวะเนี่ย
แถบนี้ แทงตรงนี้
ได้ไงก็ได้งั้นเลยเนาะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย
มันมาขึ้นทางแถบนี้แล้ว
นี่
รอบข้างนี่หว่า
เอาแค่ดอกก็ได้วะ ท่านมันอะขึ้นมามากเลย